สามสอสัมภาษณ์ยังไงนะครับ ให้อาจารย์รักอาจารย์เอ็นดูอาจารย์หลงมาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับมันตรงนี้ อย่างแรกครับพี่อยากจะแนะนำว่าเอ้ยถ้าอาจารย์ถามมาหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องส่งคำตอบไปเนี่ยทั้งหมดสามด้วยกัน คือยังไงนะครับ เวลาที่อาจารย์ถามว่าเอ้ยกิจกรรมนี้หนูทำอะไรบ้าง ถ้าเราบอกไปว่าอาจารย์ครับกิจกรรมที่ผมทำเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านทักษะทางด้านการแพทย์ ผมไปปฐมพยาบาลผู้ป่วยมา ซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยได้รู้ลึกซึ้งเข้าไปอีกว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะการรักษาผู้ป่วยมันไม่ได้รักษาเพียงแค่บาดแผลทางกายเท่านั้น มันจะต้องรักษาบาดแผลทางใจด้วย เห็นไหมมันจะเริ่มมีความละเอียดปลีกย่อยไปแล้ว ฉะนั้นการถามหนึ่งตอบสาม คือเทคนิคที่หนึ่งครับ เทคนิคที่สองครับ ส่งเสริมศักยภาพครับ อย่างที่พี่บอกไปครับ เวลาที่เราพูดอะไรก็ตามเนาะ เวลาที่เราสัมภาษณ์พยายามดึงเชื่อมโยงทุกอย่างให้ส่งเสริมศักยภาพของเรา อย่างเช่นเราจะเข้าคณะแพทย์ เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ คณะแพทย์ศักยภาพที่สำคัญคืออะไร หนึ่ง ต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์สองต้องมีจิตใจที่สาธารณะพร้อมที่จะบริการผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าอาจารย์ถามอะไรนะครับ เราพยายามลากเรื่องทั้งหมดอะเข้ามาสู่จุดแข็งของเราก็คือทักษะต่างๆเหล่านี้ อันที่สามนะครับก็จะเป็นส่งเสริมความน่าจดจำนั่นเอง การส่งเสริมความน่าจดจำนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ จุดฮุกของพี่จุดตายนะครับที่สามารถซื้อใจอาจารย์ได้ตลอดนะครับ จะเป็นเรื่องของการปิดท้ายด้วยสิ่งที่น่าจดจำนะครับ จดจำยังไง เวลาที่อาจารย์จะปิดจบประโยคนะครับ อาจารย์มักจะถามว่ามีอะไรจะถามอาจารย์ไหม หรือถ้าอาจารย์ไม่ถามคำถามนี้น้องสามารถพูดได้เลย ให้ตอบคำถามหรือถามคำถามอาจารย์ไปว่า ผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์มองเห็นศักยภาพผมมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ผมมั่นใจและสามารถบอกอาจารย์ได้ก็คือ จาก หนึ่งพัน คนเนี่ยผมมีทักษะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมมีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมจะตั้งใจเรียนและศักยภาพของผมที่อาจารย์คุยกับผมมาทั้งหมดผมค่อนข้างที่จะ มั่นใจว่าผมสามารถทำสิ่งนี้ได้ครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะให้พี่แนะนำนะครับว่าเวลาที่ต้องทำ portfolio เนี่ยแนะนำยังไงคณะไหนต้องทำยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์บอกพี่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวพี่จะเอามาตอบให้นะครับ